ในเรื่องของการทำงานยุคใหม่เนี่ยครับเราต้องค้นพบให้ได้ว่าหาให้เจอว่าจุดแข็งของเราเนี่ยคืออะไร เราเคยตั้งคำถามไหมครับว่าจริงๆแล้วจุดแข็งของทีมของเราอยู่ตรงไหน จุดอ่อน มีอะไรบ้าง แล้วใครคนใดในทีมมีจุดแข็งที่สุดเป็นกำลังหลักของทีม และเช่นเดียวกันครับ ใครในทีมของเราที่เป็นอย่าเรียกว่าจุดอ่อนแล้วกัน เรียกว่าเป็นคนที่ต้องดูแลมากที่สุดนะครับ เป็นคนที่อาจทำให้ภารกิจของทีมนั้นเข้าใกล้เป้าหมายช้า หรืออาจจะไม่ประสบความสำเร็จได้ ดังนั้นเนี่ยผมอยากจะเรียนแนะนำท่านที่กำลังดูอยู่นะครับว่าลองตั้งคำถามว่าตอนนี้ในทีมของเรามีจุดแข็งอะไร ในทีมของเรามีจุดอ่อนอะไรบ้างที่ต้องปรับที่ต้องเปลี่ยนนะครับที่ต้องแก้ไขหรือที่ต้องเลิกทำทันที แล้วใครในทีมบ้างที่เป็นกำลังหลัก แล้วใครในทีมครับที่อาจต้องได้รับการดูแลเป็นพิเศษนะครับถ้าเป็นในเรื่องของการดูแลในเรื่องของทักษะความรู้ความสามารถยังไม่เท่าไหร่นะครับยังเป็นสิ่งที่สามารถเรียนรู้พัฒนาได้ แต่สำหรับในเรื่องของลักษณะเรื่องของวิธีคิด เรื่องของ mindset เรื่องของทัศนคติเนี่ยอันนี้ก็ไม่ง่ายเลยนะครับ ดังนั้นเราต้องดูว่าใครบ้างที่ทำให้ทีมประสบความสำเร็จ และใครบ้างทำให้ทีมประสบความสำเร็จช้า หรือไม่ประสบความสำเร็จสำคัญที่สุดแล้วเราจะดำเนินการยังไงครับ ในเรื่องของการที่จะรู้ว่าใครที่ต้องทำอะไรบ้าง เราต้องตั้งคำถามครับ ทักษะอะไรบ้างครับที่มีความจำเป็นต่อทีมของเราคำถามต่อมาครับ ทักษะอะไรที่มีความสำคัญและมีความจำเป็นต่อทีมของเรา ในการบริหารงานยุคปัจจุบันเนี่ยครับ การตั้งคำถามในแต่ละวันนะครับ มันมีผลต่อการปฏิบัติงาน มันมีผลต่อผลลัพธ์มากๆครับ ผมอยากจะเรียนแนะนำครับว่าคนที่เป็นผู้นำเป็นผู้บริหาร หรือองค์กรที่ มีนวัตกรรมใหม่ๆ มีความคิดใหม่ๆ มีการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา เขาจะเป็นคนที่คิดแล้วตั้งคำถามครับ คำถามถ้าเป็นคำถามที่มีคุณภาพ เป็นคำถามที่ใช่คำตอบมันก็ใช่คำตอบมันก็มีคุณภาพ แต่หลายทีมครับหลายองค์กรเนี่ยขาดการคิด ขาดการตั้งคำถามครับ แน่นอนไม่ต้องพูดถึงผลลัพธ์ มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ยากคำถามก็ไม่ถามคำถามที่ตั้งก็ไม่ใช่อีกคำตอบมันก็ไม่ใช่ นั่นคือสิ่งที่เราลองฝึกนะครับ ลองฝึกดูว่าวันนี้ เราถามคำถามทีมอะไรของเรา เราถามคนในทีมของเราอะไรบ้าง พัฒนาทักษะความรู้ ความสามารถ ความเชี่ยวชาญอะไร จุดแข็งอยู่ตรงไหน จุดอ่อนตรงไหน ใครบ้างที่ต้องเพิ่มเติมทักษะ ใครบ้างที่ต้องปรับหรือต้องเปลี่ยนออกจากทีมไปครับ ทีมการทำงานในยุคใหม่ ความมั่นใจมีความสำคัญมาก เราต้องทำให้คนในทำงานร่วมกันเกิดความมั่นใจ เกิดความเชื่อมั่น คุณต้องมั่นใจว่าปัจจุบันนี้ความเชื่อและความคิดของคนในทีมเป็นอย่างไร เขามีความคิดอย่างไรต่อองค์กรของเขา เขามีความเชื่ออย่างไรต่อผู้นำของเขา เขามีความเชื่ออย่างไรต่อสิ่งที่เขาทำ นั่นคือสิ่งที่ทีมต้องตระหนักรับรู้ และต้องหาหนทางครับ หาหนทาง หาวิธีการ หาโอกาสในการพูดคุย การสื่อสารซึ่งกันและกัน ทำความเข้าใจ คนเราครับ บางทีบางครั้งเนี่ยมันมีเรื่องต้องทำเยอะแยะมากมาย บางทีก็อาจทำสักพักสัก1สัปดาห์2สัปดาห์แล้วก็ลืมเป้าหมาย ลืมสิ่งที่ตัวเองต้องการ หรือทีมต้องการไปแล้ว มันมีเรื่องต่างๆมากมายนะครับ แล้วไปเจอสภาพแวดล้อมเจอบรรยากาศในการทำงานที่ไม่เอื้อและไม่อำนวยด้วย ปัญหาองค์กรก็เยอะ ปัญหาส่วนตัวก็มี ปัญหาสังคมก็มากมายนะครับ หลายคนก็จะอาจจะมีครอบครัว มีต่างๆปัญหาสารพัด มีปัญหาที่ต้องแก้มากมายครับ คุณต้องเข้าใจแล้วต้องเข้าใจว่า ก่อนที่เขาจะมาทำงานกับเราเนี่ยนะครับทำยังไงให้เขาพยายามทิ้งความกังวล หรือทิ้งความไม่สบายใจเอาไว้นอกประตูออฟฟิศครับ ประตูสำนักงานครับ และพอเขาเข้ามาในองค์กรปั๊บหน้าที่ของเราในการทำหรือบริหารจัดการองค์กรสมัยใหม่คือการเข้าใจเข้าไปนั่งในความรู้สึก เขากังวลสิ่งใด อะไรคือความกังวลใจของเขา อะไรคือความไม่สบายใจของเขา อะไรคือสิ่งที่เขาอยากเห็นและต้องการและปรารถนาอย่างมากๆจากคนในทีมจากผู้นำหรือจากองค์กรของเขา นั่นคือคำถามที่เราต้องหาคำตอบและพูดคุยกับสมาชิกในทีมของเราครับ ผมเชื่อว่านี่คือตัวอย่างของคำถาม ถ้าเราตั้งคำถามที่ใช่ คำเป็นคำถามที่มีคุณภาพคำตอบก็ใช่ และก็ผลลัพธ์ก็จะเกิดขึ้น แล้วสำลิดผลอย่างรวดเร็วอย่างแน่นอนครับหัวข้อนี้คือการเข้าใจตนเองและเข้าใจผู้อื่นครับ สำคัญทั้งสองเรื่องครับ ก่อนที่จะเข้าใจผู้อื่น ต้องเข้าใจตัวเองก่อนนะครับ ว่าตัวเองเป็นคนอย่างไรรู้สึกยังไงนะครับ แล้วรู้สึกต่อตัวเองยังไง รู้สึกต่อผู้อื่นอย่างไรบ้างนะครับ ถ้าเราไม่เข้าใจตัวเราเองนะครับ เราก็อาจจะเข้าใจผู้อื่นยากเหมือนกัน ก่อนที่เราจะเข้าใจตัวเองเนี่ยเราต้องมาดูว่าสิ่งที่เราได้ทำอยู่ในปัจจุบัน สิ่งที่เราเป็นอยู่ในปัจจุบันนะครับ และสิ่งที่เรากำลังจะไปในอนาคตเนี่ยเป็นอย่างไรด้วยนะครับ เรามีความรู้ เรามีความสามารถ เรามีทักษะที่เพียงพอหรือเปล่า เรามีคุณลักษณะหรือนิสัยที่มันมากเพียงพอต่อความสำเร็จในชีวิตเราหรือไม่นะครับ คนที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน แน่นอนผมเชื่อว่าต้องประสบความสำเร็จในชีวิตส่วนตัวด้วย เพราะทำให้เขามีความสุขทำให้เขามีความเชื่อมั่น และเวลาเขามาทำงานเขาก็ทำงานด้วยความสุขสนุกสนาน และก็อยากทำงานร่วมกับผู้อื่นด้วยครับ ในหัวข้อของเราหัวข้อที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเข้าใจตัวเองครับ บางคนอาจจะไม่เข้าใจ ผมมีคำถามอีกแล้วคำถามมาอีกแล้วครับ ในทุกๆวันในทุกๆครั้ง คุณคุยอะไรกับคนในกระจกครับ ทุกๆครั้งที่ เราส่องกระจก ไม่ว่าคุณจะทำภารกิจอะไรก็ตาม คุณคุยอะไรกับคนในกระจกครับ คุณพูดอะไรกับเขา คุณบอกอะไรกับเขาคุณสื่อสารกับเขาอย่างไร สิ่งที่คุณพูดสิ่งที่คุณคิด สิ่งที่คุณบอกเขาเนี่ยมันเอื้อมันเป็นประโยชน์มันเป็นบวกไหมหรือมันเป็นลบครับเช่นตัวอย่างง่ายๆ ทุกครั้งเวลาที่เราส่องกระจก ตัวอย่างนะครับถ้าเป็นผมเนี่ยผมจะบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นถ้าผมพบว่ามีปัญหาอยู่บอกสิ่งที่เกิดขึ้นเดี๋ยวเราจัดการได้เรามีความรู้เรามีความสามารถเรามีทีมที่ดีเราเก่งเรามากความสามารถเราต้องทำได้เราเชื่อมั่นในตัวเราเราเชื่อมั่นในทีมนี่คือตัวอย่างที่ผมสามารถสื่อสารกับคนในกระจกคือตัวผมเองได้ นี่คือแนวคิดที่เป็นบวกครับ แต่ถ้าแนวคิดที่เป็นลบล่ะครับ คนที่มีแนวคิดที่เป็นลบเนี่ยก็ยากที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตไม่ว่าทำอะไรก็ตามเช่นตัวอย่างครับสมมุติถ้าเป็นผมแล้วกันผมมองตัวเองในกระจกแล้วผมมีความคิดที่เป็นลบมากผมไม่เข้าใจตัวเองผมขาดความเคารพผมขาดความนับถือในตัวเองแล้วผมไม่รักตัวเองครับ ผมไม่รักตัวเองผมก็ไม่รักผู้อื่นถ้าผมรักตัวเองได้ผมเคารพตัวเองได้ผมก็รักผู้อื่นได้ผมก็เคารพผู้อื่นได้เช่นเดียวกันครับ ถ้าผมคิดลบอยู่ในโหมดอารมณ์คิดลบเบื่อหน่ายท้อแท้สิ้นหวังหมดพลังหมดกำลังใจมองทุกอย่างรอบตัวเป็นปัญหามองทุกอย่างใกล้กับตัวเราเป็นอุปสรรคในชีวิตทั้งหมดนะครับผมไม่เข้าใจตัวเองผมขาดความนับถือตัวเองและผมไม่รับผิดชอบต่อชีวิตผม สำคัญนะครับ คนเราถ้าเราไม่รับผิดชอบในชีวิตของเราสิ่งอื่นก็ไม่รับผิดชอบเช่นเดียวกัน ถ้าผมคิดลบผมคิดไม่ดีผมมีปัญหาผมจะบอกว่าแย่แล้ว มีปัญหาแน่นอนมันใหญ่เกินไปสำหรับเราทำไมเรื่องนี้ต้องเกิดกับเราด้วยทำยังไงดีทำไมคนนั้นทำแบบนี้กับเราทำไมคนนั้นพูดแบบนี้กับฉัน ท่านพอเข้าใจไหมครับคุณพอเข้าใจไหมครับ คนที่ไม่รับผิดชอบคนที่ไม่เข้าใจตัวเองและคนที่ไม่รู้สึกดีกับตัวเองเขาจะกล่าวโทษเขาจะตำหนิ สิ่งอื่นๆรอบตัวเขาอยู่ตลอดเวลาครับยกเว้นตัวของเขาคนเดียวแต่ขณะเดียวกันครับสำหรับคนที่ประสบความสำเร็จ คนที่เป็นผู้นำคนที่เข้าใจตัวเองเขาจะรู้ว่าสิ่งรอบตัวของเขามันเกิดขึ้นได้มันเป็นธรรมชาติของมนุษย์เป็นธรรมชาติของการทำงานเป็นธรรมชาติของการทำงานร่วมกันที่ต้องมีความเข้าใจเห็นเหมือนเห็นต่างมีการพูดคุยในสิ่งที่ ชอบหรือไม่ชอบบ้างแต่เขาจะปรับเนื้อปรับตัวเขาจะพยายามทำทุกอย่างให้มันถูกต้องนะครับพยายามตอบสนองในความคาดหวังของคนอื่น บนวัฒนธรรมนะครับบนความถูกต้องทางศีลธรรมตามกฎหมายและจารีตประเพณี นะครับนั่นคือสิ่งที่เราต้องมาวิเคราะห์ หรือหาสาเหตุว่า ปัจจุบันนี้ถ้ามีคำถามอีกอันหนึ่งคือว่าเราเข้าใจตัวเราไหม เรารู้จักตัวเราดีหรือเปล่า แต่หลายคนชอบถามว่าคุณไม่รู้จักผม คุณไม่รู้จักฉันเธอไม่รู้จักพี่นะครับ ผมเชื่อว่าถ้าอีกฝ่ายนั้นคิดในใจว่าแน่นอนนะพี่รู้จักตัวพี่เองหรือยัง นายรู้จักนายรู้จักตัวนายเองหรือเปล่านะครับแต่เขาคงไม่ถามโดยตรงนะครับแต่ผมเชื่อว่าเขาอาจจะถามในใจก็ได้เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะเข้าใจผู้อื่นครับสำคัญมากทีเดียวคือเราต้องเข้าใจตัวเรา ว่าเรามีความคิดอย่างไรอะไรคือเป้าหมายในชีวิตของเราอะไรคือเป้าหมายในชีวิตของเราผมอยากจะย้ำอีกรอบหนึ่งคนที่ไม่เจริญเติบโตหรือไม่ก้าวหน้านะครับหรือทำอะไรก็ตามยากที่จะประสบความสำเร็จเพราะเขาไม่รู้แน่ๆว่าเขาต้องการอะไรในชีวิต พอไม่รู้ว่าต้องการอะไรในชีวิตก็ไปคบหรือไปพูดไปคุย กับคนหรือไปอยู่ในบรรยากาศที่มันเอื้อต่อความล้มเหลวในชีวิตนะครับ พูดง่ายๆเขาบอกวิธีการดูคนคนหนึ่งว่าคนคนนั้นจะเป็นยังไงในอนาคตนะครับให้ดูคนที่แวดล้อมเขาอะที่สนิทกับเขาที่ซีซีกับเขา5คนที่รอบตัวเขาอะเรากับเขาก็ไม่ต่างกัน5คนนั้นแหละครับ นะฮะ มีคนเคยคุยกันและถามว่า ให้ผมเนี่ยช่วยดูให้หน่อยซิว่าอนาคตของเขาจะเป็นอย่างไร เขาจะเจริญเติบโตจะมีการเลื่อนขั้นไหมจะมีเงินมีทองมีทรัพย์สินมากมายหรือเปล่า นะครับด้วยความเคารพผมก็บอกว่าวันเดือนปีเกิดไม่ต้องให้ผมดูเบอร์โทรศัพท์ไม่ต้องบอกผมเอาอย่างนี้แล้วกัน พี่ตื่นนอนกี่โมงครับ พี่เข้านอนกี่โมงครับ ในระหว่างวันพี่ทำอะไรบ้างครับ ผมขอตามพี่ไปตั้งแต่พี่ตื่นนอนยันเข้านอนครับ ก่อนเข้านอนผมขอเวลาพี่ไม่เกิน1ชั่วโมงครับผมจะบอกพี่ว่าพี่จะประสบความสำเร็จในชีวิตหรือไม่ พี่จะเป็นคนที่มีฐานะดีขึ้นหรือไม่พี่จะเจริญเติบโตในหน้าที่การงานหรือไม่อย่างไร พี่จะมีสุขภาพแข็งแรงพี่จะเป็นคนที่มีรูปร่างดีพี่จะมีความสัมพันธ์ในครอบครัวดีหรือเปล่า ผมดูจากอะไรครับ ผมดูจาก สิ่งที่พี่คนนั้นหรือคุณทำเป็นประจำชีวิตเราจะประสบความสำเร็จหรือไม่ดูจากกิจวัตรประจำวันครับ ถ้ากิจวัตรประจำวันของคุณ กิจวัตรประจำวันของทีม ซอและเอื้อไปต่อการทำงานในเป้าหมายของคุณแล้วผมเชื่อว่าโอกาสในการประสบความสำเร็จมีมากแน่นอนแต่สิ่งที่เราทำมันไม่เอื้อต่อความสำเร็จต่อผลลัพธ์ที่ต้องการให้เกิดขึ้น ในองค์กรมันก็ยากครับ นะครับต้องมาดูครับว่าปัจจุบันนี้เราทำอะไรแล้ว มันมีประโยชน์ไหมต่อตัวเราต่อทีมของเราต่อองค์กรของเราต่ออนาคตของเราต่อครอบครัวของเราด้วยนะครับถ้าพูดถึงเรื่องของส่วนตัวด้วย นั่นคือสิ่งที่มันเกี่ยวข้องมากๆเลยนะครับในเรื่องของการเข้าใจตนเองและเข้าใจผู้อื่น พูดถึงเรื่องผู้อื่น โอ้โห ผมว่ามันมีความแตกต่างที่หลากหลายมากทีเดียว บางคนก็ชอบให้เราพูดอย่างตรงไปตรงมาชัดเจน คนบางคนก็บอกว่าก่อนจะคุยกับเขาคุณต้องมีข้อมูลก่อน คุณต้องมีตัวเลขก่อน คุณต้องมีการวิเคราะห์มาก่อน แล้วค่อยมาคุยนะ แต่ขณะเดียวกันบางคนบางกลุ่มบอกไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง อย่าเพิ่งคุยเรื่องงาน อย่าเพิ่งคุยเรื่องตัวเลข คุยเรื่องกิน คุยเรื่องเที่ยว นะครับ คุยเรื่องเสื้อผ้าหน้าผมก่อน นะครับ ขณะที่บางคนก็บอกว่าฉันไม่ใช่เพื่อนเล่นคุณนะ มันมีความหลากหลาย นี่คือตัวอย่างที่ผมยกตัวอย่างขึ้นมาว่า ในการทำงานร่วมกับผู้อื่นเนี่ย เราอย่าหวังว่าให้คนอื่นปรับเข้าหาเรา วิธีที่ง่ายสะดวกและเร็วและได้ผลลัพธ์มากที่สุดคือปรับตัวเราครับ ปรับตัวเราปรับความรู้สึกของเรา ปรับความคิดของเรา ปรับพฤติกรรมของเรานะครับ บางครั้งคนเราผมเชื่อว่ามีบางสิ่งบางอย่างเนี่ยเราไม่ชอบ และก็มีบางสิ่งบางอย่างที่คนอื่นไม่ชอบในสิ่งที่เราทำหลายครั้งเราก็ไม่ชอบในสิ่งที่คนอื่นทำกับเราใช่ไหมครับ เช่นเดียวกันผมว่าหลายครั้งเหมือนกันคนอื่นก็ไม่ชอบในสิ่งที่เราทำกับเขาเหมือนกัน ไม่ว่าจะโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม ผมมีสมการสมการหนึ่งครับที่อยากจะแบ่งปันไว้ในวันนี้ครับ เป็นสมการที่เรียบง่ายและทรงพลังมาก ซึ่งผมได้มาจากการเข้าคอร์สที่ต่างประเทศนะครับ สมการนี้ผมขออนุญาตยกตัวอย่างเป็นภาษาอังกฤษ และผมจะอธิบายเป็นคำเป็นภาษาไทยให้ฟัง ชีวิตเราเป็นไปตามสิ่งที่เกิดขึ้นตามสมการนี้ ถ้าเราอยากมีชีวิต เราอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ดูสมการนี้ครับ เริ่มต้นง่ายๆ ผมขออนุญาตเปรียบเทียบง่ายๆแล้วกัน ตอนนี้ท่านกำลังขับรถอยู่ ขับรถถูกต้องตามเลนทุกอย่าง ตามกฎหมายจราจรทุกอย่าง ไม่ดูมือถือไม่เล่นมือถือ จุดใจจดใจจ่อโฟกัส มุ่งไปยังถนนนะครับทำ ดูไฟเขียวดูไฟแดงทุกอย่างเลยครับ ขณะที่ท่านขับรถอยู่ครับ มีมอเตอร์ไซค์ขับรถปาดหน้าท่านครับ เฟี้ยว ปาดไปเรียบร้อยแล้วครับ มันมีทางเลือกครับ ท่านจะทำยังไงดี แต่เราเรียกว่าท่านขับรถอยู่ มีคนขับรถตัดหน้า เราเรียกว่าตัว E ครับ E คือ event คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น สมมุติว่าท่านขับรถอยู่ มีคนขับรถปาดและตัดหน้าท่าน ท่านขับรถมาถูกเลน ถูกต้องตามกฎหมายตามกฎจราจรทุกอย่าง แต่มีใครบางคนไม่รู้มาขับรถปาดหน้าทำสิ่งที่ไม่ถูกกฎหมายใส่หน้าท่าน ท่านทำยังไงครับ ท่านจะขับรถปาดหน้าเอาคืน ท่านจะพูดคำหยาบคาย ท่านจะบ่น ท่านจะด่า ท่านจะว่าไอ้คนเหล่านั้นในรถ หรือจะขับไปประกบ และบอกเขาว่าเจอกันปั๊มหน้าหรือยังไง เราเรียกสิ่งที่ท่านกำลังทำต่อไปนี้ ไม่ว่ามันจะสมควรหรือไม่สมควรว่าเป็นการตอบสนองครับ มีคนขับรถปาดหน้าท่านตัดหน้าท่าน เขาเรียกว่าเหตุการณ์ตัว E ท่านขับรถปาดหน้าคืนท่านอยู่เฉยๆท่านไม่ขับไปปาดท่านไม่บ่นหรือท่านบ่นเขาเรียกว่าการตอบสนองครับตัว R response ครับ มันจะกลายเป็นผลลัพธ์คือตัว O ครับเรียกว่า outcome ผลลัพธ์ E บวก R เท่ากับ O มีเหตุการณ์เกิดขึ้นครับมีการตอบสนองอย่างใดอย่างหนึ่งกลายเป็นผลลัพธ์ครับ ตัวอย่างง่ายคนขับรถปาดหน้าท่านท่านขับรถถูกต้องตามกฎจราจร ท่านนึกออกไหมครับ เสร็จแล้วบอกเอาคืนขับปาดเอาคืนลองเดาซิครับว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงไม่ท่านกับเขาต้องมีปัญหาหรืออาจจะเกิดอุบัติเหตุอย่างใดอย่างหนึ่งได้ ถ้าท่านบอกว่าท่านไม่ชอบผลลัพธ์ ท่านจะไปบอกว่าอย่าขับรถปาดหน้าฉันอย่าขับตัดหน้าฉันอย่าว่าฉันอย่านินทาฉันนะอย่าใส่ร้ายป้ายสีฉันนะอย่าเอาเปรียบฉันนะจงทำงานนะ สิ่งเหล่านี้ต่างๆเราไม่สามารถไปกำหนดหรือบังคับกฎเกณฑ์คนเหล่านี้ได้นะครับส่วนมากทำไม่ได้ครับแต่สิ่งที่เราสามารถทำได้เปลี่ยนแปลงได้จัดการได้ดูแลได้และควบคุมได้คือการตอบสนอง